เวฟ เวฟโอเคปะเนี่ย มึง ไปเดี๋ยวกูพากลับบ้าน ลุก ไม่น่าซ่าเลย
ไอ้เวฟ อย่าทำเรา
ไอ้ตั้ม โอ้
ขอบคุณนะ ที่พาเรามาไกลขนาดนี้
การทำให้พระองค์มีความสุขอะมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว
ไอ้เวฟ ไอ้เวฟ ไอ้เวฟรอกูก่อน
การทำให้พระองค์มีความสุข
เวฟรอกูก่อน
เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว
เวฟ ไอ้เวฟ เวฟ เป็นไรไหมเวฟ
คุณเป็นใครอะ
ใจเย็นใจเย็นกูไม่ได้ทำอะไรมึงกูจะพามึงกลับบ้าน
บ้านไหน เราไม่มีบ้าน
มีมึงมีบ้านเราไงไลเฮเว่นไง ใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้มึงเมากัญชาอยู่มันไม่มีอะไร ใจเย็นก่อนฟังกูนะ กูลาวากูเป็นคนช่วยชีวิตมึงไว้ไง กูตั้งชื่อให้มึงว่าเวฟ นี่กูเอง ใจเย็นตอนนี้มึงเมากัญชามันไม่มีอะไรเลย เชื่อใจกูนะ กูไม่ได้จะมาทำอะไรมึง กูลาวากูเป็นคนช่วยมึงไว้
ช่วยเราด้วยนะ
ไม่มีอะไรมึงไม่มีอะไรไม่มีอะไร ใจเย็นนะไม่มีอะไร
เชี่ย เฮียมันโอเคปะเนี่ย เฮียไปขอโทษว่ะ
มันหลอนกัญชา
เฮียรีบพามันกลับก่อนเถอะกูขับรถไปส่งเร็วๆ
เออเออ
เฮียเวฟขอโทษนะมึง
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
มามา
ไปกลับบ้านกัน ไปลุกหนึ่งสองสาม มามามาของกูมา
โอเคเพื่อน